อันไหน อันนี้ผมผมล็อกไว้ โหล test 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 แมว test test แมว
เอามาครับคู่ที่สามเจอทีมงานเราหน่อยฮะ เฮ้ยคนเรา เป็นมวยทั้งคู่ เฮ้ย บอกให้ขอโทษนะทีหลังนะ
ป้อง ระวังศอกนะ เย้
ทีมงานย่อลงนิดนึงครับทีมงาน
ห้าสิบวิห้าสิบวิผ่าน
แยกครับ
เอ้ยเอ้ยเย็นสุดครับ
ตอบนะครับไม่ตอบ นาทีผ่านครับ
หนึ่งนาทีผ่านครับ
สุดท้ายนาทีสุดท้าย
แยก เอาเว้ย
สามสิบวิสุดท้าย
แปดเจ็ดหก ห้า
โอ้ยไม่ไหวแล้ว เหนื่อยแล้ว
ห้า ห้า
สามสอง
หนึ่งอ่าโอเคครับผม เอามีใคร
ไม่ต่อยนานแล้วเนี่ย
มีใคร หาคู่มีใครอยากลงเดินมาหาทีมงานได้เลยนะครับผม